โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์ไม่ห้าเร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไว ท่องจำท่องจำเร็วไว 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 50 51 55 52 60 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์ไม่หกเร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไว ท่องจำท่องจำเร็วไว 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60 60 61 66 62 72 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดี ทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์แม่เจ็ดเร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไวท่องจำท่องจำเร็วไว 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70 70 71 77 72 84 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์แม่แปดเร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไวท่องจำท่องจำเร็วไว 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80 80 81 88 82 96 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์ไม่ก้าวเร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไว ท่องจำท่องจำเร็วไว 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90 90 91 99 92 108 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์แม่สิบเร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไว ท่องจำท่องจำเร็วไว 10 1 10 10 2 20 10 3 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10 100 10 11 110 10 12 120 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์แม่11เร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไว ท่องจำท่องจำเร็วไว 11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 99 11 10 110 11 11 121 11 12 132 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝน พวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์ไม่12เร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไว ท่องจำท่องจำเร็วไว 12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 7 12 12 7 8 14 12 8 9 16 12 9 108 12 10 120 12 11 132 12 12 144
สวัสดีค่ะเด็กๆตื่นหรือยังคะพร้อมที่จะเรียนกันหรือยัง ท่องสุคูณหรือยังนะคะวันนี้นะคะเรามาเรียนกันนะคะก็ยังเป็นเรื่องของการหารเหมือนเดิมแต่ก็จะเป็นเรื่องของการหารสั้นคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องของวิธีการหารสั้นไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าการหารสั้นนั้นครูบอกเลยว่าง่ายวันนี้ครูก็มีวิดีโอของครูโก้นะคะซึ่งครูดูแล้วเข้าใจครูดูแล้วหารสั้นเข้าใจเลยอ่ะเพราะฉะนั้นครูก็มีวิดีโอของครูโก้มาให้นักเรียนดูอีกนะคะว่าวิธีการทำยังไงนะคะเรื่องของการหารสั้นหารสั้นนั้นจะง่ายกว่าหารยาวตรงที่การเราเอายกเอาการแสดงวิธีทำออกไปไว้ข้างนอกเลย นะคะอ้าวพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการหารสั้นกันนะครับ สำหรับการหารสั้นของครูโก้นะครับจะใช้ทฤษฎีปากกาสองสีนะครับนั่นก็คือปากกาสีน้ำเงินและปากกาสีแดงในการหารเพื่อที่จะช่วยในการที่จะแยกว่าอันไหนคือตัวตั้งอันไหนคือตัวเศษนะครับ สำหรับเรามาดูกันเลยนะครับตัวอย่างในวันนี้นะครับ โจทย์คือ 918,708 หารด้วย 6 นะครับ สำหรับวิธีทำนะครับอันดับแรกให้เราเขียนเครื่องหมายหารสั้นลงไปก่อน นะครับสำหรับเครื่องหมายหารสั้นจะมีลักษณะดังนี้นะครับลำดับต่อไปเราก็เขียนตัวตั้งไว้ข้างในเครื่องหมายหารสั้นและตามด้วยตัวหารนั่นก็คือ 6 ด้วยกันนะครับสำหรับวิธีในการหารสั้นนะครับเราจะเริ่มหารตั้งแต่ทางซ้ายไปทางขวานะครับโดยดูที่ตัวหารซึ่งตัวหารในโจทย์ข้อนี้นะครับนั่นก็คือเลข 6 ดังนั้น นักเรียนต้องท่องสูตรคูณแม่ 6 ได้นะครับถึงจะทำการหารได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับเรามาดูกันเลยนะครับตัวแรกเลยนั่นก็คือพิจารณาที่ 9 ก่อนนะครับ6เท่าไหร่เป็น 9นะครับเราก็ได้ว่า6 1นะครับเป็น6นะครับ9ลบ6เหลือ3เราก็ใส่เศษ3ไว้ตรงนี้เอามารวมกับ1เป็น31เราก็พิจารณาต่อไปว่า6เท่าไหร่เป็น31นะครับก็จะได้ว่า6 5เป็น30นะครับเราก็ นำ31ลบ ออก30ก็เหลือ1ใส่1ไว้ตรงนี้นะครับนำ1ไปรวมกับ8เป็น18นะครับแล้วก็หารต่อไปนะครับ6เท่าไหร่เป็น18นะครับเราก็จะได้ว่า6 3เป็น18พอดีเป๊ะเราก็ไม่ต้องเขียนตัวเศษหรือตัวที่มันเหลือใดๆนะครับก็พิจารณาต่อไปนั่นก็คือ7นะครับ6เท่าไหร่เป็น7ก็6 1 6 7ลบ6เหลือ1ก็เขียนตัวเศษไว้ตรงนี้นำไปรวมกับ0ก็จะเป็น10แล้วหารต่อไปได้ว่า6เท่าไหร่เป็น10ก็6 1 6 10ลบ6เหลือ4ก็ใส่ตัวเศษไว้ ตรงนี้ด้วยปากกาสีแดงนะครับเพื่อที่จะให้เห็นชัดเจนว่าตัวที่เป็นผลลบนะครับหรือเป็นตัวเศษของการลบจากการหารนะครับจะใช้สีแดงเพื่อที่จะไม่ให้สับสนกับ ตัวตั้งนะครับหรือผลลัพธ์นะครับ เราก็จะหารนะครับว่า6เท่าไรเป็น48ก็จะได้ว่า6 8 48พอดีเป๊ะดังนั้นโจทย์ในข้อนี้เป็นการหารแบบลงตัวนะครับหรือมีเศษเป็น0เราก็ไม่ต้องเขียนว่ามีเศษเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีเศษเป็น0นะครับ ดังนั้นโจทย์ในข้อนี้นะครับเราก็จะตอบได้ว่า 918,708 หารด้วย 6 มีค่าเท่ากับ 153,118 ครับ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหลังจากดูวิธีการสอนของครูโก้ไปแล้ว การหารสั้นที่ครูโก้สอนนั้นครูว่าละเอียดแล้วก็ทำให้เข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะเป็นตัวเลขที่เยอะนิดนึงเป็นหลักแสนหลักล้านนะคะ แต่ว่าวิธีการก็เหมือนกันนะคะ ก็คือไปทีละขั้นตอนขั้นตอนนะคะ ที่คุณครูเขาเอาตัวเลขมาเยอะเพราะว่านักเรียนจะได้รู้ว่าเป็นยังไงยังไงนะคะ ไปตรงนี้แล้วก็ไปหาหลักตรงไหนต่อนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ วิธีการหารสั้นนะคะ เป็นการหารที่ไม่มีเศษนะคะ เพราะฉะนั้นการบ้านหลังจากดูแล้วนะคะ ก็ให้ไปทำในหนังสือพวหน้า 151 150 151 ที่เราทำหารยาวไปแล้วนะคะ ก็มาทำหารสั้น มาทำฝั่งหารสั้นนะคะ 5 ข้อนะคะ ไม่ยากเกินไปนะคะ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆนะคะ ที่เรื่องของการหารสั้นนะคะ แล้วก็ หรือวิดีโอนี้ย้อนกลับไปดูวิธีการใหม่ได้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ รักษาความสะอาด แล้วก็ท่องสุขคูณด้วยทำการบ้านให้เป็นปกตินะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ